ขียนเลขให้ FC แหน่ลูกเด้อ
โอเค
เขียนได้บ่
เขียนได้
มื้อใดครับ
มื้อก่อน
ฝันมื้อก่อนฝันว่าจั่งใดก็ฝันบอก FC ก็ดู
ฝันว่าขายบักถั่วได้เงินร้อย
เว้าดังๆบ่ได้ยินเว้าดังๆ
ฝันว่าขายบักถั่วได้เงินร้อยหนึ่ง
บักถั่วยาวนี่บ่
แม่น
สีเขียวๆออกมาตำนี่บ่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
น้องพอร์ชโอ
น้อง
เว้ามัน้ลาฝันว่าไปขายหยัง
น้องพอร์ชคนรูปหล่อเด้อเนี่ย ไปโรงเรียนมาแล้วบ่ครับ
โอ้ใหญ่เป็นบ่าวแล้วเด้
ไปแล้ว
ไปมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
FC คิดฮอดอยู่หวะผู้ใดก็ซอยบักฮงตำบักฮงตอนนั้นกินตำบักฮงหวะคือเก่งแท้เขาเจ้าว่า
นี่ อืม ลาไปขายยังก็ได้ร้อยหนึ่งบอกประตังฝันนะแม่นะเว้าเขาเว้าให้
ขายบักถั่ว
เออเอาเว้าให้เว้าไปเว้าเขาลากล้องคนไหม
เอาให้ร้านเราให้ร้านเรายาย
เอาเล่าหันเวลาเล่าอ่ะเล่าให้ประตังฟังมันไหม
บักลาไปยังมา
เออไปขายยังของ
ในฝันบ่
ฝันไปขายบักถั่วได้เงินร้อยหนึ่ง
ฝันว่าไปขายบักทั่วได้เงินร้อยหนึ่ง
แม่น
เอาคือว่าไปขายบักทั่วมานั่งดีๆคุยกันดีๆอันฝันนี่ผู้ใดมาบอก หรือว่าเจ้าของเคยฝันคือหากรบ่แต่ดนๆเคยฝันเห็นผีเดี๋ยวนี้ผีมาบ่
บ่มา
โอ้แต่ก่อนเคยฝันเห็น
แม่น
บัดนี้เด้
บ่เห็น
บ่ได้ฝันบ่ได้เห็นผีจักเทื่อเพิ่นบ่มาหาบ่
แม่น
โอ้เป็นหยังเพิ่นคือบ่มา เจ๊ตังบ่มาผัดบ่มาติอืมเพิ่นบ่มาบอกเลขอีกบ่ลูก
บ่
บ่อันที่ว่าพวกเราฝันนี่ฝันแบบใดนี่ ฝันมื้อใดครับ
มื้อก่อน
ฝันมื้อก่อนฝันว่าจั่งใดก็ฝันบอก FC ก็ดู
ฝันว่าขายบักถั่วได้เงินร้อย
เว้าดังๆบ่ได้ยินเว้าดังๆ
ฝันว่าขายบักถั่วได้เงินร้อยหนึ่ง
บักถั่วยาวนี่บ่
แม่น
สีเขียวๆออกมาตำนี่บ่โอ้บักหลากินอยู่บ่ตำบักถั่ว
บ่กิน
บ่กิน ผู้ใดเป็นคนเอามาขาย
แม่น เป็นเมา
อ๋อยายเน่า
แม่น
ยายเฮานี่ เอามาขายเฮาเอาเฮาเอาไปขายบ่
แม่น
ก็เลยได้เงิน ได้เงินเท่าใด
แม่น ร้อยหนึ่ง
ป๊าดได้เงินร้อยหนึ่งโอ้ อันบ่ฝันเห็นผีเห็นหยังจักเทื่อเนาะยาย
แม่น
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ฝันเห็นผีเห็นหยังบ่ยาย
บ่บ่เพิ่นบ่ฝันเห็นผีเห็นแต่อันไปขายของมันว่าถามมันเบิ่ง
ฝันแต่ไปขายของ
เอาบอกบอกประตังมันเลยบ่ได้เงินเด้บอกประตัง
แม่น
ไปขายของ ให้อันน้องพอดเขียนเลขให้เนาะเพราะว่าผีเพิ่นนี่บ่มาหาแล้วอ่าเขียนเลขให้ FC แหน่ลูกเด้อ
โอเค
เขียนได้บ่
เขียนได้
ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ แอดจะขอตัวเลขโชคลาภนะคะ กับน้องพอดเนาะกับน้องพอดเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าน้องพอดเพิ่นจะเขียนเป็นตัวใดเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภได้พี่น้องค่ะอะขออันปากกากับอันนั้นนะคะให้น้องพอดแหน่เพิ่นว่าเพิ่นฝันไปขายบักทั่วก็ได้ร้อยหนึงเพิ่นว่า แต่ว่าสิให้น้องพอดเขียนตัวเลขให้ FC จ้าเพิ่นสิเขียนให้ตัวใดล่ะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อโอ้แตะกอนนี่ผีมาหา
แม่
บอกให้เพิ่นมาบอกเลขแหน่มื้อแลงเด้อสิมาหาใหม่เด้อ
โอเค
บักหลานอน บักหลาบักหลาเคยเห็นมันบ่แต่ก่อนนี่เคยมาหาบ่เป็นจั่งใดก็แต่ก่อนเล่าให้ฟังแหน่เพิ่นเคยมาหาแบบใด
เอาเสียบปากไป
ฮะครับเอาเพิ่นเคยมาหาแบบใดเล่าให้ FC ฟังแหน่แต่ก่อนหั่น
เพิ่นเพิ่นบิ
ฮะ
เพิ่นวิ่งมา
เพิ่นวิ่งมาหาบ่
แม่
วิ่งมาหายามกลางคืนหรือกลางเว็น
กลางคืน
วิ่งมาแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อืม
ฮะ
มาแล้วมาบอกเลข
เคยมาบอก
เว้าดังๆเลยครับบ่ได้ยินเลยครับ
อ๋อ วิ่งมานี่เคยมาบอกเลข
แม่
วิ่งมานี่เคยมาบอกเลข เดี๋ยวนี้บ่มาบอกจักเทื่อ
แม่
จักไปไสเนาะอะพี่น้องเดี๋ยว เอ่อน้องพอดเพิ่นบ่ได้ฝันคือแต่ก่อน แต่ก่อนฝันถามนี่ตอบได้
แต่น้องพอดเพิ่นจะเขียนให้บ่ครับ
แม่
อืมครับ
บัดนี้บักลาที่เขียนเองบ่ผีบ่บอกนี่เขียนให้เจ๊ตังจักโต
อืม
อะเขียนแหน่เธอมันถูก FC สิได้ให้ค่าขนม เนาะเธอมันถึก FC สิให้ค่าขนม
เอาไปให้ปนุษย์เด้อนี่
จ้า ขอบคุณค่ะ แต่ก่อนน้องพอดก็เคยบอกถึก FC ซื้อชุดนักเรียนให้ผู้ใดแต่ก่อนเนาะยายเนาะ
แล้วท่านได้สุกได้อครับกระบม เออ เดี๋ยวหอยไว้สักต้นหนึ่งเด้อ
อะเดี๋ยวรอรอนะคะ
อ่ะรอแป๊บนึงนะครับน้องพอดเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดเนาะ
เอาเส้นนี้ เอามาแปะไว้นี่เอามากระดาษไหมเอาน้ำเจ้าอะ
นี่แหละก็เขียนตัวนี้แหละอ่ะ
เอาเขียนลูกเขียนหน่อย
ก็นี่ดี
อ่ะปากกาน้องพอด
เขียน
อ่ะถาเบิ่งน้องพอดเพิ่นจะเขียนให้นะครับ
เขียน
เรียนอยู่ปอใดเนาะน้องพอดนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามก็น้องพอดอยู่ปอใด
อนุบาลสามครับ
อนุบาลสาม
ฮะ
อนุบาลสามอะ
เขียนให้ลูก
อ่ะถารุ่นน้ำกันน้องพอดเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
อืม
หึเห็นแล้ว พี่น้องเห็นแล้ว โอ้ให้รางวัลที่หนึ่งเลยบ่ครับเนี่ย
พอแล้วหกตัว
กากได้กาก
<laughs> พอแล้ว เอาหกตัวรางวัลที่หนึ่ง
กากได้กากเลย ตา
ป้าด
ดูกันคือคักเทวะ
พอดน้องพอด
แม่นี่หลีมัน
รางวัล
อะ
คือเขียนเป็น
ที่หนึ่งบ่อันนี้
รางวัลที่หนึ่ง
พาดพี่น้อง
ได้การเลยลูก
เอา
โอ้เขียนว่าอย่างเลยตอนนี้พี่น้อง
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ
เลขหยัง เอาบักลาเบิ่งดูเลขหยังมีเลขหยังแน่
สามเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์
เว้าดังๆ
สามเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สอง
แล้วมันสิออกตัวไหลให้วงสองตัว วงสองตัว
โอ้ยยังบ่ได้ประประกาศผลรางวัลที่หนึ่งเลย
เอาก็ถามเพิ่นหมายความว่ามันสิเป็นตัวเน้นนะนะวงไว้สองตัวว่าตัวใดเด่น
วงเลยบอกครับ
เลขสาม อีกตัวหนึ่ง วงไว้เลขสี่
อืม
อะขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อะบัดนี้เขียนสามตัวใส่นี่เรียงกันด้วยนี่ เขียนสามตัวใส่กันนี่อย่างสามสี่
ที่วงกลมไว้ไหมครับ
สองบ่สามสี่สองบ่ลูก
อืม
อะตัวที่วงกลมเขียนต่อใส่กันดูสิเขียนตัวใดไปหน้าไปหลัง เอาเป็นลายมือชัดๆนะคะท่านผู้ชม ต่อใส่กันเด้อลูกเด้อเออ โอเค โอเคเอาวงไว้วงไว้ จุ๊บสามตัว จุ๊บนั่นจะไหนล่ะพี่น้องคักบอบานโอเคละบ่
รางวัลที่หนึ่งประจำงวดวันที่สิบหก
ปาด
กันยายนออกมาแล้วนะครับ
ขอสามตัวให้หอดหกตัวแหม่
เขียนชื่อกันได้บ่
โอ้
อ๋อบักลาเขียนซื้อ เอาเขียนลูกเขียน
อะ เขียนซื้อกำกับไว้ครับ
อ่าเขียนตรงนี้อยู่ปอไหนเขียนด้วยครับ
โอ้บ่ได้ประกาศผลจะเผื่อค่าซื้อ <laughs> ว่าสิประกาศผลรางวัลที่หนึ่ง
เด็กชายอะไรครับ
อยากเขียนหยัง
พาคินนามสกุลยังก่อครับ
มันจะออกอยู่บ่ตัวนี้
แสงตา
แสงดา
บักลาพ่อแม่น
โอ้ แสงตาสมมติแสงค่าเนาะบาทนี่
อาเขียนผิดบ่ลูกโอ้จะแสงตาบ่ลูก
โอ้เขียนนามสกุลเป็นแสงค่าบาทนี้
ตา
บักลามากตัวไหนมากที่สุด
เอา
มันจะออกตัวไหนสี่ดู
อืม
สี่ฮะ
ฮะสี่บอกพร้อม
อันอันสามสี่สองนี่บ่
สามโต อืม
อีหลีติ
อีหลี
ป้าถ้ามันออกตัวนี้เฮ็ดจะได้สิกินหยังบัดนี้
อืม
เสียชุดนักเรียนอีกอยู่บ่ครับ อันนี้
เอา
เอาอยู่
อ๋อถ้ามันออกบอก
เอาเก็บ
FC ว่าจังไดก็คันผู้ใดเห็นผู้ใดได้เบิ่งเอาสุดนักเรียนติ
แม่
คือว่ามันเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่แอดเคยลงไปน้องพอดนี่เพิ่นเคยบอกถือและ FC เพิ่นเคยซื้อชุดนักเรียนให้มันบ่ยายตอนนั้น
อืม อืมแม่น
เนาะตอนนั้นยังอายุเท่าใดก็ฮะ
นี่แต่ยังอายุหักสี่ขวบ
สี่ขวบเนาะอันนี้จะขวบแล้วน้องละ
อืมเขาคือ หกแล้ว
โอ้สองปีเนาะเฮาบ่ได้มาตามตัวเลขน้องประมาณสองปีนะคะ
อืมร้องปี นี่แล้ว
มาหาแทเหนียวว่าธรรมดาเลยครับ ให้หกโตนะครับอ่ะรางวัลที่หนึ่งประจำงวด โอ้ยสิประกาศผลเลยเด้อครับเดี๋ยวบัดนี้
คุณพามเขียนตัวเลขแจงออกมาในเป็นคู่ให้แน่
อ่ะ สำหรับแนวทางของน้องพาคินหรือว่าน้องพอสนะครับ
เขียนเป็นคู่ให้หน่อย
ให้หกตัวนะครับสามเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สองนะครับสำหรับแนวทางรางวัลที่หนึ่งนะครับ
สิมีหยังทั่วกัน คนเอาถัง
สำหรับสามตัวนะครับเลขสามตัวสามสี่สองนะครับ
น้อยๆ
ถูกจะบอกครับ
เขียนเขียนจับคู่ให้แน่เนี่ย